สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เรามาลุยกันต่อนะคะ ในคลิปนี้นะคะก็ยังคงเป็นเรื่องของพืชอีกเช่นเคยค่ะ จากคลิปวิดีโอที่ผ่านมานะคะ กระบวนการต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปฏิกิริยาแสง การตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ในวัฏจักรคาลวิน หรือการหายใจแสง ก็ล้วนเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นกับพืชทั่วๆไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้วย มะม่วง ถั่ว หรือว่าข้าวนั่นเองค่ะ โดยเราจะเรียกพืชต่างๆ เหล่านี้นะคะว่าพืช ซี สาม ค่ะ เอ สงสัยกันแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าพืช ซี สาม เนี่ยคืออะไร เรามาดูกันที่โครงสร้างของใบพืชก่อนเลยนะคะ เมื่อเราตัดชิ้นส่วนใบนะคะ ออกมาขยายดูใกล้ๆเนี่ยก็จะเห็นว่ามีชั้นของ epidermis เนี่ยทั้งข้างบนและก็ข้างล่างเลยนะคะ เป็นชั้น upper กับ lower แล้วก็มีส่วนของ stroma ด้วยที่เป็นปากใบ แล้วก็ตรงกลางนะคะที่เรียกว่าชั้น mesophyll เนี่ยก็มีการแบ่งชั้นระหว่าง palisade กับ spongy ชัดเจนมากเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะตรงกลางก็มี vascular bundle นะคะ หรือที่เราเรียกว่ามัดท่อลำเลียงค่ะ โดยมัดท่อลำเลียงนะคะจะถูกล้อมรอบไปด้วย bundle sheath ค่ะ ซึ่งเจ้าตัว bundle sheath เนี่ยจะไม่มีส่วนประกอบที่เป็นคลอโรพลาสต์เลยนะคะ ดังนั้นนะคะพืช ซี สาม ก็จะมีกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงที่ชั้น mesophyll เท่านั้นค่ะ แต่ก็ยังสงสัยอยู่ดีใช่ไหมคะว่าทำไมถึงเรียกว่าพืช ซี สาม เรามาดูกระบวนการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ในวัฏจักรคาลวินกันค่ะ กระบวนการนี้นะคะเกิดขึ้นที่สโตรมาภายในคลอโรพลาสต์ค่ะ เมื่อปากใบเปิดนะคะแล้วมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เข้ามาเนี่ย จะมีเอนไซม์นะคะที่ชื่อว่ารูบิสโกเนี่ยไปจับคาร์บอนไดออกไซด์เข้ามาแล้วก็มารวมกับ อาร์ ยู บี พี นะคะ แล้วก็ได้ออกมาเป็นสารตัวหนึ่งค่ะ เมื่อ อาร์ ยู บี พี นะคะไปรวมเข้ากับคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยก็จะได้สารเสถียรตัวแรกออกมาค่ะ ซึ่งมีชื่อว่า พี จี เอ ซึ่งเป็นสารที่มีคาร์บอนสามอะตอมนั่นเองค่ะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆที่มาของชื่อพืช ซี สาม แต่พืชนะคะก็ไม่ได้มีแค่ ซี สาม อย่างเดียวเท่านั้น เมื่อพืชบางชนิดนะคะ ไปอยู่ในที่แห้งแล้งหรือว่าอุณหภูมิสูงนะคะ พืชเนี่ยก็จะมีการปรับตัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการปรับตัวในเรื่องของโครงสร้างหรือว่ากระบวนการภายในนะคะ ยกตัวอย่างเช่น พืชบางชนิดนะคะ ในเขตร้อนเนี่ยที่มีการปรับตัวเพื่อลดการเกิด photorespiration นะคะ หรือว่าการหายใจแสงนั่นเอง เอว่าแต่พืชตัวนั้นมันคือพืชอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ นั่นคือพืช ซี สี่ เรามาดูกันค่ะว่าพืช ซี สี่ เนี่ยเป็นยังไง มาเริ่มกันที่โครงสร้างก่อนเลยนะคะ โครงสร้างของใบนะคะก็จะมีความคล้ายคลึงกับพืช ซี สาม มากเลยค่ะ แต่ในส่วนของชั้น mesophyll นะคะ ตัวที่เป็น palisade กับ spongy เนี่ยจะไม่แยกชั้นกันค่ะ ทั้งสองนะคะก็จะอยู่รวมๆกันค่ะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในส่วนของที่เป็น vascular bundle เนี่ยก็จะล้อมรอบไปด้วย bundle sheath ถูกไหมคะ แต่จะมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งค่ะ ตัว bundle sheath เนี่ยจะมีส่วนประกอบที่เรียกว่าคลอโรพลาสต์นั่นเองค่ะ เมื่อมีโครงสร้างที่เรียกว่าคลอโรพลาสต์ก็จะเกิดการสังเคราะห์ด้วยแสงนั่นเองค่ะทำให้พืชชนิดนี้นะคะ เกิดกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงทั้งหมด สอง ที่ค่ะ คือที่ชั้น mesophyll แล้วก็ bundle sheath นั่นเองค่ะ เรามาดูกันที่ main หลักของเรากันดีกว่าค่ะ main หลักของเรานะคะก็คือกระบวนการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ของพืช ซี สี่ ค่ะ เนื่องจากมี สอง โครงสร้างนะคะที่มีส่วนของคลอโรพลาสต์ก็เลยมีการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ทั้งหมด สอง ครั้งค่ะ เมื่อมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะเข้ามาในออร์แกเนลเนี่ย จะมีเอนไซม์ที่ชื่อว่า PEP carboxylase นะคะ เอนไซม์ตัวนี้นะคะจะจับเฉพาะคาร์บอนไดออกไซด์เท่านั้นค่ะ โดยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่เอนไซม์ตัวนี้ไปจับมานะคะ ก็จะไปรวมกับสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่า PEP หรือ phosphoenolpyruvate ที่มีคาร์บอน สาม อะตอมนะคะ ให้กลายเป็นสารที่มีชื่อว่าออกซาโลอะซิเตตหรือว่า โอ เอ เอ ซึ่งมีคาร์บอนทั้งหมด สี่ อะตอมค่ะ ซึ่งเจ้า โอ เอ เอ เนี่ยเป็นสารเสถียรตัวแรก ด้วยความที่มีคาร์บอน สี่ อะตอมนะคะ เราจึงเรียกพืชชนิดนี้ว่าพืช ซี สี่ นั่นเองค่ะ แต่แต่แต่กระบวนการนะคะยังไม่จบเพียงเท่านั้นค่ะ เพราะว่าเรามีการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ทั้งหมด สอง ครั้ง เมื่อเราได้ออกซาโลอะซิเตตออกมาแล้วนะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยจะถูกเปลี่ยนให้เป็นสารที่ชื่อว่ามาเลตค่ะ ตัวของมาเลตนะคะก็ยังคงมีคาร์บอน สี่ อะตอมเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าน้องเนี่ยจะเดินทางจากชั้น mesophyll นะคะ เข้าไปที่ bundle sheath ค่ะ แล้วก็เกิดกระบวนการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ครั้งที่ สอง ค่ะ โดยมาเลตนะคะจะเกิดกระบวนการแตกตัวขึ้น ซึ่งได้ออกมาเป็นคาร์บอนไดออกไซด์กับสารไพรูเวตค่ะ ซึ่งตัวไพรูเวตนะคะก็จะมีการเติมฟอสเฟตโดยการใช้ เอ ที พี แล้วเกิดเป็นสารที่มีคาร์บอน สาม อะตอมหรือว่า PEP นั่นเองค่ะ ส่วนของคาร์บอนไดออกไซด์ที่ได้จากการแตกตัวเหมือนกันนะคะ ก็จะถูกตรึงเข้าสู่วัฏจักรคาลวินนะคะ ด้วยเอนไซม์ที่ชื่อว่ารูบิสโกค่ะ จากนั้นกระบวนการนะคะก็เหมือนกับพืช ซี สาม ทุกอย่างเลยค่ะ ซึ่งพืช ซี สี่ นะคะ เป็นพืชที่แทบจะไม่เกิด photorespiration หรือว่าการหายใจแสงเลยค่ะ เพราะว่าในการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ครั้งแรกนะคะ เป็นเอนไซม์ที่ชื่อว่า PEP carboxylase ซึ่งจับเฉพาะคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะทำให้ไม่มีการไปจับกับออกซิเจนนั่นเอง เมื่อจับแต่คาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ได้สารที่ชื่อว่ามาเลตออกมา มาเลตก็แตกตัวออกมาได้เป็นคาร์บอนไดออกไซด์เหมือนเดิมค่ะ ทำให้ในชั้น bundle sheath นะคะ ก็จะมีความเข้มข้นของคาร์บอนไดออกไซด์มาก ตัวของเอนไซม์รูบิสโกนะคะ ก็ไม่มีโอกาสเลยค่ะที่จะไปจับกับออกซิเจนนะคะ เพราะออกซิเจนเนี่ยไม่สามารถเข้ามาได้แน่นอน โดยกระบวนการเหล่านี้นะคะ จะเกิดในช่วงเวลากลางวันเท่านั้นค่ะ ยกตัวอย่างพืชนะคะ เช่น พืชไร่ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ้อย ข้าวโพด ข้าวฟ่างนะคะ หรือว่าจะเป็นพวกผักโขมค่ะ ต่อมาเรามาดูความแตกต่างระหว่างพืช ซี สาม กับพืช ซี สี่ กันค่ะ โดยในส่วนของโครงสร้างนะคะ พืช ซี สาม เนี่ยจะมีการแยกชั้นกันระหว่างชั้นที่เป็น palisade นะคะ กับชั้นที่เป็น spongy ชัดเจนค่ะ ส่วนพืช ซี สี่ นะคะ ทั้งสองชั้นเนี่ยจะแยกชั้นกันไม่ชัดเจนนะคะ จะอยู่รวมๆกัน อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เป็นข้อแตกต่างทั้งในเรื่องของโครงสร้างแล้วก็กระบวนการเนี่ย คือการที่บริเวณ bundle sheath ของพืช ซี สี่ นะคะ มีโครงสร้างที่เรียกว่าคลอโรพลาสต์นั่นเองค่ะ ในส่วนของเอนไซม์นะคะ ตัวที่เป็น ซี สาม เนี่ยจะมีเอนไซม์แค่ตัวเดียวค่ะ คือรูบิสโก แต่ว่าส่วนของพืช ซี สี่ นะคะ มีเอนไซม์ทั้งหมด สอง ตัว คือ PEP carboxylase และตัว rubisco ค่ะ ด้วยความที่ในชั้น bundle sheath ของพืช ซี สี่ นะคะ มี chloroplast เนี่ย รวมถึงมีเอนไซม์ถึง สอง ตัว ก็มีการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ทั้งหมด สอง ครั้ง โดยในการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ครั้งแรกนะคะ จะได้สารเสถียรออกมา ซึ่งเป็นสารที่มีคาร์บอนสี่อะตอม หรือที่เรียกว่าออกซาโลอะซิเตตนั่นเองค่ะ แต่ว่าในพืช ซี สาม เนี่ย สารเสถียรตัวแรกนะคะ คือ พี จี เอ ซึ่งมีคาร์บอนทั้งหมด สาม อะตอมค่ะ แต่แต่แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ยังมีพืชอีกชนิดหนึ่งค่ะ ที่อยู่ในเขตร้อนจัดนะคะ ร้อนมากๆเลยค่ะ เมื่ออยู่ในเขตร้อนนะคะ พืชก็ต้องปรับตัวในการลดการคายน้ำค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนโครงสร้างใบนะคะ หรือจะเป็นกระบวนการเปิดปิดปากใบของพืชค่ะ โดยพืชชนิดนี้นะคะ มีชื่อว่าพืช CAM ค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าพืช CAM เนี่ยเป็นยังไง ยกตัวอย่างพืช CAM นะคะ อย่างเช่น พืชกลุ่มกระบองเพชร สับปะรด หรือว่ากล้วยไม้ค่ะ โดยพืชเหล่านี้นะคะ จะมีการเปิดปากใบในช่วงเวลากลางคืน และปิดปากใบในช่วงเวลากลางวัน เพื่อลดการคายน้ำค่ะ ซึ่งการปิดปากใบเนี่ยแหละค่ะ มีผลต่อกระบวนการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์อย่างแน่นอน เรามาดูกันที่โครงสร้างใบของพืช CAM นะคะ พืช CAM เนี่ยด้วยความที่เขาห่วงน้ำมาก เขาไม่อยากที่จะคายน้ำออกไปเลยนะคะ ส่วนของปากใบนะคะ ก็จะอยู่ลึกเข้าไปมากกว่าชั้น epidermis โดยเราจะเรียกว่าปากใบจมนั่นเองค่ะ โดยกระบวนการต่างๆนะคะ ในการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย จะมีความคล้ายคลึงกับพืช ซี สี่ มากเลยค่ะ ต่างกันแค่ช่วงเวลาในการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ ด้วยความที่พืช CAM นะคะ มีการเปิดปากใบในช่วงเวลากลางคืน จึงมีการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ครั้งแรกเนี่ยในช่วงเวลากลางคืนนั่นเองค่ะ ซึ่งกระบวนการนะคะก็จะเหมือนกับพืช ซี สี่ เลยค่ะ โดยเอนไซม์ที่ชื่อว่า PEP carboxylase นะคะ ก็จะไปจับคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศมา แล้วก็มาผสมกับตัวที่เป็น PEP ค่ะ ได้ออกมาเป็นออกซาโลอะซิเตตนะคะ ซึ่งมีคาร์บอน สี่ อะตอมค่ะ เป็นสารเสถียรตัวแรก เสร็จแล้วตัวออกซาโลอะซิเตตนะคะ ก็จะถูกเปลี่ยนแปลงให้กลายไปเป็นตัวของมาเลตค่ะ ความพิเศษอยู่ตรงนี้แหละค่ะ ตัวของมาเลตนะคะ จะถูกนำไปเก็บไว้ที่แวคิวโอค่ะ จนกว่าจะถึงช่วงที่มีแสงนะคะ ตัวมาเลตเนี่ยถึงจะออกมาสู่กระบวนการต่อไปนั่นเองค่ะ ที่ต้องรอจนถึงช่วงเวลาที่มีแสงเนี่ย เพราะว่าเอนไซม์รูบิสโกนะคะ จะทำงานช่วงที่มีแสงเท่านั้นค่ะ เมื่อมาเลตนะคะ แตกตัวออกมาได้เป็นไพรูเวตกับคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย ตัวรูบิสโกนะคะ ก็จะไปจับกับคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็เข้าสู่วัฏจักรคาลวินเหมือนเดิมค่ะ สรุปได้ว่าการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ครั้งแรกของพืช CAM นะคะ จะเกิดขึ้นในช่วงเวลากลางคืนค่ะ แล้วก็จะได้สารออกมา แล้วก็จะไปเก็บไว้ในแวคิวโอนะคะ พอถึงช่วงเวลากลางวันเนี่ยเริ่มมีแสงแล้วก็จะเริ่มการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ครั้งที่สองค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับพืชทั้ง สาม ชนิด ซี สาม ซี สี่ และ CAM ค่ะ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมไม่มากก็น้อยนะคะ สุดท้ายก็ขอจบการแนะนำไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ